สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง เบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ วันนี้ฝนตกครับพี่น้องครับ เลย น้ำท่วม น้ำท่วมท่านหนึ่งเปียงน้ำ ตอนนี้สี่สี่โมงสี่ห้าโมงครับ หัวกระตือน นอนหัวกระตือนเด้ ถ้าอยู่วันนี้เรียนสองทุ่ม ถ้าอยู่วันนี้เรียนสองทุ่มสั้นแบบว่าท่านแน่ๆเลย นี่ครับ ดูน้ำท่วม น้ำท่วมแบบ สูงที่จริงมันจะเป็นนั่น มันจะเป็นดิน ดินที่แบบดินขี้ตมครับ แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นเอาหินมาลง เป็นหินก็จั่งหินแบบหินทรายทะเลน่ะ คือว่า มันก็เลย มันก็เลยบ่ บ่ได้แย่ปานใด จะพาดูบรรยากาศหลังเวที ได้ยินว่ากับข้าวครัววันนี้น่าอร่อยมาก เบิ่งสูบน้ำกับสูบน้ำออกพี่น้อง อันนี้ บ่ได้ปั่นไฟเด้สูบน้ำ อ้ายเพิ่นกำลังสูบน้ำออกครับเบิ่ง พู้นน่ะ ดีแต่ว่ามันเป็นหินอันนี้มันเลยบ่เป็นขี้ตมครับ ถ้าเป็นขี้ตมเนี่ย โอ๊ยบ่เป็นตาอยู่แล้ว อ๋อ เกิบบูตมีเราก็บ่ใส่เดะ ถ้าเราสิใส่เกิบบูตเดี๋ยวไปใส่เกิบบูตก่อน เกิบบูตพร้อม เราพร้อม เงินพร้อม ซื้อแนวกินพร้อม ซื้อน้ำครับ น้ำอยู่ครัว ที่ครัวเรามีสวัสดิการนะครับ พี่ตีไปไหนครับ ว้าว นั่นน่ะ อันนี้สูบน้ำเด้พี่น้อง เบิ่ง เราจะพาไปดูที่ครัวครับ แล้วแล้ว
ผู้ใดมากินนี่รอปีหน้าเลยครับ
เมนูครัววันนี้ครับ นานๆที
นานๆทีได้มา
มาทะเลต้องกินของทะเลนะ
ใกล้ทะเล
อ๋อ
คะ
วันนี้เราอยู่ไก่ทะเลครับ เมนูอะไรครับพี่นนท์ครับ
เจ้าเบาๆเด้อมือ
ต้มยำทะเลรวมมิตร เน้นกั้ง
ป๊าดกั้งจะว่าล้นหม้อ
ทะเลน้ำลึกอ่าวอินโดจีน
บ้านเอิ้นขี้เก็บเด้อนี่
<laughs>
เฮ็ดสองหม้อเลย
ว่าให้เอาเป็นตาย้าน
เพราะเมนูที่
สองหม้อ
ทีมงานโปรดปรานคือต้มยำทะเล พวกต้มยำ
นานๆทีครับ
แมนครับ นานๆที
ขอซ้อนหน่อยไหมคะ ขอซ้อน
มื้อนี้กั้งมันไปเห็นอยู่ตลาดลาว มัน
อ๋อ
มันถูกแล้วก็กั้งสดพร้อม
อืม ดีแท้
จับสองมือสิลูก
พอดีเลย
แมนพอดีเลยก็เลย วันนี้กินเนื้อไม่กินผัก
นี่ครับ เลิศ
มีแต่เนื้อล้วนๆ
สุดยอดมากเลยค่ะครัวใจเกินร้อยวันนี้ เอาต้นละพี่มาขอจิตตักเอาน้ำดู
เอาไปเลยสิบสิบสิบ
ขอตักเอาน้ำ
เอาเท่าละพี่สิ เบิ่ง นี่ครับ
สวยมากเมดิตา
แม่ตาทางนั้นนะ
สวยมากเลย
ถ้วย สองใบ
คุณไปซื้อครับ
ขายหอดถ้วยได้พี่น้อง
ว่าเดินหยังก่อยายผม
ขายถ้วยพร้อม ถ้วยสองใบครับ
จ้า
พนักงานขายถ้วยก็คุณนะก็ไปลอยแท้ <laughs> อันนี้ก็จะขายน้ำด้วยนะครับพี่นนท์ แบบ บริการเต็มที่หลังเวทีสะดวกสบายเลยบ่ต้องย่างออกไปซื้อข้างนอกยากน้ำก็มีขายข้างหลัง ราคาถูกนะครับ
ครับสิบทุ่มไปเวลาสิบแปดนาฬิกาบาทราคาสองร้อยดึกดึกดึกกูจัดมาเลิกตีสามนี่เดี๋ยวฟังลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่น
พี่แจ๊กเกียร์ขายคือกัน คุณนะ ดูครับส้มตำก็มีตลอดเวลา
หน้าหอแห่งแม่แกนศิลป์วัฒนธรรมลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่น
ถึงเช้า
เออไหล
แซ่บ
<laughs>
แซ่บนัวครัวใจเกินร้อย
เอาเพื่ออะไรครับลำเลืองอาจจะบรูเส้นแต่มา
แม่ครัวก็แซ่บเด้อจ้า
ตลาดและผลิตมาดู
พูดนะ
กินเตยกันรวมแรงมะมวลครับปูนบังไฟ ปากทางบ้านเก่าพันทอง
แพงกับ
<laughs> มาบุญบังไฟพี่น้อง
มาบุญบังไฟ
ดีสวยไหมจะไปนี่ดิ
งานซุ่ม
ดิ
ครับ
เอาไปกินพวกอิ่มมาต้องมาตากันอีก
บอกแล้ว เออ
ครัวใจเกินร้อย
กิน บ่ไหว
ปัดปัดสิเต้นไหวติมือแรงลูกมันสิบ่หากออกสิ
อะไรเป็น
มา
พอแล้ว
นะครับใครกินก่อนสิได้น้ำได้เนื้อใครกินที่หลังสิได้แต่น้ำ
ขอบคุณครับ
นะครับจะ
ลาเอาน้ำแข็งกับ
น้ำแข็งกับโค้กขวดใหญ่ครับ
จ้า ช่วยน้ำแม่นน
นี่แหละพี่น้อง ตักมาก็สามารถแบบกินข้าวเทิงล่าง เฮ็ดหยัง เฮ็ดอิหยัง ขี่เข็บได้นั่นน่ะ ต้องอยากขี่เข็บ เราก็จะกินข้าวบนรางนะครับเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกบ่ได้ปูสาดน้ำมันหง วันนี้มาเจอกันที่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ ชลบุรีพี่น้องครับมื้อนี้รับรองว่าดึกดึกดึกแน่นอนตั้งแต่ สองทุ่มฮอดตีสองตีสาม มาเจอกันเลยนะครับ น้ำท่วมเวอร์พูดมากินได้หรอ อื้อ มากินข้าวน้ำกันครับ